ใครที่ต้องใช้โปรแกรม Excel ทำงานเดิมๆซ้ำๆ เช่น การจัดรูปแบบเซลล์ การสรุปยอดขาย การสร้างรายงานรูปแบบต่างๆ Macro สามารถที่ช่วยงานท่านได้ ซึ่งทำได้โดยการกดเพียงปุ่มเดียวเท่านั้น ลดระยะเวลาการทำงานลง โดยสั่งรัน Macro ที่ได้ถูกบันทึกไว้ และเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านการเขียนโปรแกรมมาก่อน ก็สามารถทำได้ โดยในคอร์สนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับโปรแกรม Excel Macro และ VBA สามารถที่จะจัดการเรื่องยากและซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ได้ในเพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้น ผมจะสอนให้ทุกคนได้รู้จักวิธีการบันทึก Macro เพื่อจะนำไปประยุกต์ใช้งานให้เสร็จเรียบร้อยสวยงามยิ่งขึ้น หลังจากที่บันทึก Macro เป็นแล้ว ผมก็จะสอนให้นำ Macro นั้นมาเรียงร้อยต่อกันกลายเป็น VBA หรือเรียกว่า Visual Basic for Application แถมยังมี Source Code VBA ที่ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เลย คอร์สนี้เหมาะกับทุกสายงานที่ใช้การคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบัญชีที่ต้องคำนวณเงินเดือนและภาษี พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องคำนวณหาสต็อกสินค้าคงเหลือ หรือแม้กระทั่งงานวิศวะที่ต้องคำนวณวัสดุที่ต้องใช้ในการก่อสร้าง ก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้ และพิเศษสุดๆ ในคอร์สนี้ทุกคนจะได้ทำเวิร์กช็อปที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำใบเสนอราคา การทำใบแจ้งหนี้ให้กับลูกค้า และการคำนวณหาวัตถุดิบที่ต้องใช้ผลิตสินค้าสำเร็จรูปขั้น Advanced แบบ Step by Step ถ้าคุณอยากประหยัดเวลาการทำงาน และสร้างฟังก์ชัน Excel ไว้ใช้งานเอง มาเจอกับผมในคอร์ส Excel Macro และ VBA ได้ที่ FutureSkill ครับ